สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Curious ด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปชมคอมเมนต์ เนื่องจากทางแฟนเพจอาเซียนสกายไลน์ได้มีการเผยแพร่คลิปหรืออัปเดตความคืบหน้าของรถไฟภายในประเทศไทยว่ามีความคืบหน้า MRT สายสีชมพู เชื่อมต่อจากกรุงเทพไปจังหวัดนนทบุรี และโพสต์ที่ 2 นะครับ ก็โพสต์ความคืบหน้าของรถไฟฟ้า MRT สายสีเหลือง เชื่อมต่อจากกรุงเทพและจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งในตอนนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนการทดสอบระบบ หลังจากทางแฟนเพจนะครับได้มีการเผยแพร่ภาพก็มีชาวอาเซียนมาแสดงความคิดเห็นและร่วมยินดีรวมไปถึงชาวกัมพูชาเจ้าเดิมด้วยนะครับ แต่ชาวกัมพูชาเขาก็ได้คอมเมนต์บอกว่าสิ่งที่สวยงามของคนไทยนั้นกำลังถูกทำลายโดยตึกคอนกรีตเพราะพยายามลอกเลียนแบบมาจากญี่ปุ่น และจากนั้นนะครับก็กดหัวเราะกันซะมากมายกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม แต่ก่อนจะไปรับฟังคอมเมนต์นะครับแอดก็ขอพูดถึงคุณสมบัติของรถไฟฟ้าสีชมพูและสีเหลืองกันหน่อยนะครับ คือรถไฟทั้งสองสีนี้นะครับก็จะสามารถขนส่งผู้โดยสารได้ทั้งหมด 15,000 จนถึง 30,000 คนต่อชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนความเร็วก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ให้บริการ 25-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งได้สูงสุด 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถเข้าโค้งในรัศมีต่ำสุด 70 เมตร สามารถขึ้นความชันได้สูงสุด 6% โดยรถไฟฟ้าสีชมพูมีทั้งหมด 32 สถานี และรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับก็จะมีทั้งหมด 23 สถานี ทางรถไฟฟ้าสีเหลืองนี้นะครับก็จะเปิดให้บริการคาดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกในกลางปี 2566 ยังไม่ระบุวันเวลาและเดือนที่ชัดเจนครับส่วนรถไฟฟ้าสีชมพูคาดว่าจะเปิดให้บริการครั้งแรกในปี 2565 หรือว่าปีนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ในเฟสแรกจะเป็นเดือนมิถุนายน 2565 เฟสที่ 2 ก็จะกำหนดเปิดให้บริการเดือนสิงหาคม 2565 และเฟสสุดท้ายจะเป็นเฟสที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นเดือนกรกฎาคมในปี 2566 หรือว่าปีหน้านั่นเองนะครับ รถไฟฟ้าสีชมพูและรถไฟฟ้าสีเหลืองนะครับก็จะมีอัตราค่าโดยสารเริ่มต้นอยู่ที่ 14 บาท และจะเก็บสูงสุดไม่เกิน 42 บาทครับ ซึ่งทางรถไฟนี้นะครับก็จะเป็นที่นิยมใช้ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น จีน เกาหลีใต้ บราซิล และจะเป็นอินเดียเป็นต้นครับ และเราไปฟังคอมเมนต์ชาวอาเซียนและชาวกัมพูชากันหน่อยนะครับ ว่าพวกเขาจะมีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง แต่ก่อนจะไปรับชมคอมเมนต์นะครับแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้ถ้าแอดอ่านออกเสียงไม่ชัด เสียงสูง เสียงต่ำ หรือว่าอ่านไม่ได้อารมณ์ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ เรามาฟังคอมเมนต์แรกกันหน่อยนะครับ เขาได้คอมเมนต์ว่ากลับบ้านสมุทรปราการด้วยรถไฟฟ้าจากกรุงเทพที่ใช้เวลา 30 นาที ฉันคิดว่าจะต้องรอนานอีก แต่ตอนนี้มันถูกสร้างเร็วกว่าที่คาดไว้ คนกทม.เดินทางไปต่างจังหวัดได้ประหยัดเวลาด้วย มุมมองถัดมาครับ ไม่เอาครับ ไม่แซะใคร เร่งสร้างสายอื่นๆต่อไปนะ ไทยแลนด์ คอมเมนต์ถัดมาครับ ข้างบ้านมาหัวเราะกลบเกลื่อนความอายด้วย รถไฟฟ้าก็อยากสร้าง ซีเกมก็ต้องจัด เงินก็ขัดสน น่าสงสารจริงๆ เดี๋ยวฉันจะบริจาคช่วย 1 บาท คอมเมนต์ถัดมานะครับ อย่ามัวแต่กดขำ เพื่อนไปไกลแล้ว ขำๆมีรถไฟกี่สายตอนนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับก็จะเป็นของชาวโปแลนด์ที่มาคอมเมนต์ด้วยอีโมจิรูปธงชาติของประเทศของเขาแล้วจะเป็นรูปหัวใจ จากนั้นก็จะเป็นรูปธงชาติของประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ คอมเมนต์ถัดมาครับจะเป็นของชาวฝรั่งท่านหนึ่งนะครับที่คอมเมนต์ถามว่า go to พัทยา หรือถ้าแปลก็แปลว่ามีรถไฟไปถึงพัทยาไหมอะไรประมาณนี้นะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับก็จะเป็นของชาวเวียดนามนะครับที่คอมเมนต์ว่ากัมพูชาบอกว่าไทยขโมยลิขสิทธิ์ คอมเมนต์ถัดมานะครับก็จะเป็นของชาวกัมพูชาที่ได้คอมเมนต์ว่าสิ่งที่สวยงามของไทยกำลังถูกทำลายโดยตึกคอนกรีตเพราะพยายามลอกเลียนแบบมาจากญี่ปุ่นสุดท้ายความงามนี้ที่แท้จริงยังคงอยู่ที่กัมพูชาเพราะแม้ว่าพวกเขาจะขโมยและลอกเลียนแบบวัฒนธรรมประเพณีและศิลปะจากเราแต่สุดท้ายแล้วก็คือการทำลายล้างของพวกเขาเอง คอมเมนต์ถัดมานะครับก็จะเป็นชาวเวียดนามนะครับที่ได้บอกว่ามันน่าทึ่งมากประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับประเทศไทยได้พยายามสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับประชาชนมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาและจะยังคงมุ่งมั่นให้ประชาชนมีความสุขสบายในการดำรงชีวิตต่อไปโดยมีพื้นฐานทางสังคมที่ดี คอมเมนต์ถัดมาครับระบบโมโนเรลล้ำยุคกว่ารถไฟทั่วไปเสมอหวังว่าจะได้ใช้บริการนี้เมื่อฉันมาเยือนกรุงเทพ คอมเมนต์ถัดมานะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าขอบคุณแรงงานเขมรที่ทำให้รถไฟสายนี้เสร็จเร็วคนไทยเก่งมีไอเดียมีสติปัญญาออกแบบสร้างเกือบทุกอย่างโดยไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะมีคนเขมรรับใช้ คอมเมนต์ถัดมานะครับกดหัวเราะได้อีกหลายสิบปีบางทีอาจจะต้องกดไปจนตาย คอมเมนต์ถัดมานะครับก็จะเป็นของชาวกัมพูชาที่ได้คอมเมนต์ว่าขอบคุณรถไฟฟ้าญี่ปุ่น คอมเมนต์ถัดมานะครับก็ได้คอมเมนต์ว่าในอนาคตประเทศไทยจะสร้างรถไฟฟ้าโมโนเรลเพิ่มอีก2สายคือสายสีน้ำตาลและสีเทาเพื่อขนส่งผู้คนจากชานเมืองสู่กรุงเทพชั้นใน คอมเมนต์ถัดมานะครับก็ได้คอมเมนต์ว่าฉันเคยไปเที่ยวในประเทศไทยในปี 2018 และเมื่อกลับมาอีกครั้งในปี 2023 ฉันงงไปหมดทุกอย่างเพิ่มเส้นทาง BTS และ MRT กรุงเทพในหลายส่วนแต่นั่นไม่ได้เปลี่ยนเสน่ห์ของการเป็นกรุงเทพเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับก็จะเป็นของชาวจีนที่ได้คอมเมนต์ว่ารถไฟกำลังจะเริ่มแล้ว คอมเมนต์ถัดมาครับก็ได้ชมว่าสวยดูทันสมัยแบบโมโนเรล คอมเมนต์ถัดมาครับก็จะเป็นคนต่างแดนที่ได้คอมเมนต์ว่าสุดยอดคิดถึงเมืองไทยจากคนต่างแดนเห็นแล้วคิดถึงประสบการณ์นั่งรถไฟแม่เหล็กความเร็วสูงที่เซี่ยงไฮ้จีน คอมเมนต์ถัดมานะครับก็จะเป็นของชาวกัมพูชาที่ได้คอมเมนต์มอบความรักให้กับชาวไทยว่าว้าวน่าทึ่งประเทศไทยความรักจากกัมพูชา ต่อมาก็จะเป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับที่ได้คอมเมนต์ชมประเทศไทยว่าประเทศไทยมีการพัฒนาเร็วมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คอมเมนต์ถัดมานะครับก็จะเป็นของชาวจีนที่ได้คอมเมนต์ว่าซึ่งเป็นเหตุผลที่เราเลือกลงทุนในกรุงเทพไม่ใช่มาเลเซียมาเลเซียไม่มีการพัฒนาจริงๆคอมเมนต์ถัดมาครับว้าวอาณาจักรแห่งความอัศจรรย์ คอมเมนต์ถัดมานะครับก็จะเป็นของชาวกัมพูชาที่ได้คอมเมนต์สงสัยว่าเวลาแอดโพสต์เกี่ยวกับประเทศไทยไม่เห็นความคิดเห็นที่บูลลี่จากเขมรแต่เมื่อแอดโพสต์เกี่ยวกับกัมพูชาจะเห็นความคิดเห็นของชาวไทยชอบเม้นบูลลี่ คอมเมนต์ถัดมานะครับก็จะเป็นของชาวเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศลาวนั่นเองนะครับก็ได้คอมเมนต์ว่าเดี๋ยวนะประเทศไทยเพื่อนบ้านฉันมีแบบนี้อีกนานแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมานะครับก็จะเป็นของชาวกัมพูชาที่ได้เม้นว่าไทยราคาถูก คอมเมนต์ถัดมานะครับก็ได้คอมเมนต์บอกว่ากัมพูชาอีก100ปีไม่มีมีแต่กำแพงวัด มุมมองถัดมาครับก็ได้แสดงทัศนคติว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเราเห็นรถไฟสายหนึ่งของเวียดนามรถไฟฟ้าสีเหลืองและสีชมพูของประเทศไทยและรถไฟฟ้าเชบูของฟิลิปปินส์ลุกไร้แอดมินกำลังเติมการเที่ยวระบบขนส่งมวลชนฉันคิดว่ามันดีที่ได้เห็นประเทศของเราก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน คอมเมนต์ถัดมาครับชอบความจริงที่ว่าเขมรได้แต่หัวเราะเพราะกัมพูชายังไม่มีแม้แต่ถนนที่ทำงานได้เต็มที่ทั่วประเทศ คอมเมนต์ถัดมาครับก็ได้แสดงทัศนคติว่ากฎคำนี้บอกถึงระดับปัญญาทั่วโลกเมื่อเห็นวัฒนธรรมใหม่ๆเทคโนโลยีที่ทันสมัยเขาจะทึ่งจะว้าวแต่คนบางประเทศคงจะงงมันคืออีหยังวะ หลายคอมเมนต์สุดท้ายของ part นี้นะครับเขาก็ได้คอมเมนต์ว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี้ทางเพจโพสต์ถึงความก้าวหน้าของรถไฟฟ้าสีชมพูและก็โพสต์ต่อด้วยรถไฟฟ้าสีเหลืองอีกชาวกัมพูชาจะกดหัวเราะหรือร้องไห้ดีล่ะเนี่ย ก็จบแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นใน part นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าแอดอ่านออกเสียงไม่ถูกพูดไม่ชัดเสียงสูงเสียงต่ำอ่านไม่ได้อารมณ์ยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับหรือใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกแอดได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ